สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวโทรศัพท์มือถือ Microsoft Lumia 950 XL นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดเพราะว่านี่เป็นการรีวิวครั้งแรกของผมนะครับ เพราะว่าเพิ่งซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เครื่องเก่าก็จะเป็น Nokia Lumia 925 เรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับ สเปคมาจากเว็บไซต์สยามโฟนนะครับ มือถือ Lumia 950 XL นะครับ สามารถรองรับได้ทั้ง 2G 3G แล้วก็ 4G นะครับ ซิมเป็นแบบนาโนซิม ระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์มือถือคือ Windows 10 จอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ 1440 x 2560 พิกเซล ความละเอียดของจออยู่ที่ 518 ppi หน้าจอเป็นแบบ Corning Gorilla Glass ส่วนในส่วนของเซ็นเซอร์ ก็จะมี Accelerometer Ambient Light Sensor Proximity Geomagnetic Gyroscope แล้วก็ Barometer นะครับ แล้วก็มีสแกนม่านตาด้วยนะครับ ระบบสแกนม่านตาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มีสีให้เลือกสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ หน่วยประมวลผลเป็นแบบ Qualcomm Snapdragon 810 Octa-core ความเร็ว 2 GHz หน่วยความจำในตัวเครื่อง 3 GB แล้วก็ใส่การ์ดความจำแบบ microSD สูงสุดได้ 200 GB แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรอยู่ด้านบน แล้วก็ช่องเสียบชาร์จจะเป็นแบบ USB-C สำหรับในส่วนของกล้องดิจิตอลมีความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาด 1.9 พร้อมแฟลชแบบ Tritone Flash จะมีแฟลชอยู่ 3 ดวงด้วยกันนะครับ แล้วก็มีระบบ auto focus ระบบป้องกันความสั่นไหวแบบ Optical หรือ OIS ระบบแนบตำแหน่งบนแผนที่ไปกับภาพถ่ายนะครับ ระบบค้นหาใบหน้าอัตโนมัติ ระบบป้องกันภาพสั่นไหว โหมดภาพพาโนรามา โหมดถ่ายภาพช่วงการรับแสงสูงหรือว่า HDR มีกล้องหน้าอยู่ที่ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านเมกะพิกเซล รูรับแสงขนาด 2.4 สำหรับในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่สูงสุดที่สามารถรับได้ก็คือ 2160 x 3840 พิกเซล สำหรับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,340 มิลลิแอมป์ ในเว็บไซต์ของสยามโฟนนะครับ บอกให้ข้อมูลไว้ว่า สามารถชมวิดีโอได้นานต่อเนื่อง 11 ชั่วโมง แล้วก็ฟังเพลงต่อเนื่อง 70 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ ในส่วนของ Lumia 950 XL ถ้าหากว่าไม่ได้เล่นเกมหรือว่าอะไรมากมายก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งวัน สำหรับในส่วนของตัวเครื่อง บริเวณด้านข้างข้างขวา จะมีปุ่มลดและปุ่มลดแล้วก็เพิ่มเสียง ปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มชัตเตอร์ ข้างบนก็จะเป็น รูสำหรับ ฟังเพลง ข้างล่างก็จะเป็น ที่เสียบสายชาร์จที่เสียบ ชาร์จมือถือ เมื่อเปิดเครื่อง อันนี้ตั้งค่า แล้วก็ลง บัญชี Microsoft อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้ว ในครั้งแรกมันก็จะในส่วนของระบบ สแกนม่านตา ก็จะนี่ก็คือในส่วนของระบบสแกนม่านตานะครับ เมื่อเปิดไปปุ๊บ มันก็จะให้สแกน ปุ๊บ มันก็จะเข้าเลย สำหรับในส่วนของ Windows 10 ก็ถือว่าดีขึ้นมากจาก Nokia Lumia 950 XL ที่เป็น Windows 8.0 8.1 จำไม่ได้แล้ว ในตัวนี้ก็เสียไปแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีมันก็พังไปเลยก็เลยซื้อเครื่องใหม่ สำหรับจุดเด่นในส่วนของ ตัว 950 XL ในส่วนของระบบปฏิบัติการก็จะเป็นในส่วนของ โปรแกรม Office Word PowerPoint Excel OneNote ซึ่งสะดวกมากๆถ้าหากว่าเราทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี OneDrive ที่จะซิงค์เข้ากับคอมพิวเตอร์ ในที่มีการติดตั้ง OneDrive ไว้แล้ว Microsoft Edge สำหรับ Microsoft Edge ถือว่าดีขึ้นมากจาก Windows 8 มือถือโทรศัพท์มือถือ Windows 8 เดี๋ยวจะลองเปิดเว็บไซต์ YouTube นะครับ มีการ render ภาพสวยงามกว่า แล้วก็ลื่นไหลกว่า เยอะมาก จุดเด่นของ Windows 10 ก็น่าจะเป็น Office แต่จะเปิดให้ดูกันเลยนะครับ Excel ในคอมเป็นยังไง ในมือถือก็เป็นอย่างนั้นครับ เดี๋ยวจะลองเปิด New เรื่องแบบ Blank Workbook เราสามารถเลือก ได้ทุกอย่างเหมือนในคอม ไม่ว่าจะเป็น Insert รูป ตาราง ชาร์ต คอมเมนต์ หรือว่าจะเปลี่ยนฟอนต์อักษร ตั้งค่าหน้ากระดาษ ได้เหมือนกับในคอมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดู Word กันดีกว่านะครับ คิดว่าหลายคนน่าจะต้องใช้กัน สำหรับ Word ก็ปกติถ้าเกิดว่าเราใช้ Word สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือตั้งค่าหน้ากระดาษ ก็คือไปที่ Layout ไปที่ Size แล้วก็จะมีให้เลือกเหมือนกับบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือมีให้เลือกไซส์กระดาษเหมือนกับคอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะครับ A3 A4 B5 A5 ในที่นี้เราก็เลือก A4 ปุ๊บ แล้วเราก็พิมพ์ได้เหมือน Word ทุกอย่าง ปุ๊บ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ ด้วยการคลิกที่ฟอนต์2ครั้ง แล้วก็ ไปที่ฟอนต์ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Angsa New หรือว่า Times New Roman อย่างเช่นถ้าเปลี่ยนเป็น Angsa New นะครับ มันก็จะเปลี่ยนฟอนต์ทันที เปลี่ยน สีตัวอักษรได้ เปลี่ยนได้เหมือนกับในคอมทุกประการ ถือว่าสะดวก เลยนะครับ สามารถไฮไลท์ตัวอักษรได้ แล้วก็ยังสามารถใส่เลขหน้าได้เหมือนกับในคอมทุกอย่างนะครับ อย่างเช่น คลิกเข้าไป header มันก็จะขึ้นมาให้ใส่นะครับ footer หรือ header หรือว่าจะใส่เป็น page number ก็จะเหมือนกับในคอมทุกอย่าง นี่ครับ สามารถ insert รูปภาพได้ ไปที่ Photo ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคอม สามารถตั้งได้ว่าจะให้เป็น อยู่หลังตัวอักษร หรือว่าอยู่รูปภาพอยู่หลังตัวอักษรหรืออยู่หน้าตัวอักษรนะครับ ปรับ รูปแบบของภาพได้ รวมถึงสามารถครอปตัดได้เหมือนกับในคอมทุกอย่าง รวมถึงสามารถ โรเตทหรือหมุนภาพได้โดย ลื่นไหลเลยนะครับ ลอง insert ในส่วนของชาร์ตกันบ้างนะครับ ลอง Table ในส่วนของ ตาราง ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ สามารถเพิ่มได้เหมือนในคอมทุกอย่างทุกประการ ถือว่าสะดวก สบาย มากๆ สามารถตั้งค่า กระดาษได้ว่า จะเป็น ตั้งค่าขอบกระดาษได้ รวมถึงตั้งค่าคอลัมน์ได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราจะทำงานแล้วก็ต้องการเนื้อหาจากเว็บไซต์ สมมุติ Microsoft เราสามารถก๊อปข้อมูลมาได้เหมือนในคอมพิวเตอร์ทุกอย่าง ปุ๊บ กดค้าง Copy ย้อนกลับไปที่ Word แล้วก็กด Paste เห็นแล้วทุกคนคงเห็นแล้วว่ามันสะดวกมากจริงๆนะครับ แต่มันก็ไม่สะดวกเหมือนกับเราทำบนคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามีคีย์บอร์ดมีเมาส์สะดวกกว่าหน้าจอใหญ่กว่าสะดวก มันจะสะดวกกว่า ต่อไปก็ลองมาดูในส่วนของ PowerPoint ในส่วนของ PowerPoint ก็มีความสามารถเหมือนกับในคอมนะครับ แต่ก็ไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่ สามารถ insert ได้เหมือนกับ Word เมื่อกี้นะครับ แต่ในส่วนนี้จะสามารถ insert ในส่วนของ ชาร์ต ในส่วนของชาร์ต <coughs> ได้สามารถทำได้เยอะพอสมควรนะครับ มีธีมให้เลือกเหมือนในคอม เมื่อเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อน ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ Insert รูปได้ Insert สามารถเพิ่มในส่วนของตารางได้ แล้วก็ในส่วนของกราฟต่างๆได้ ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ในส่วนของสไลด์โชว์ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ Transition ใส่เอฟเฟกต์ได้ นะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์ก็จะมีคล้ายๆกับในคอมพิวเตอร์นะครับ เช่นอะไรดี ตัวนี้ จะเห็นว่าจะเหมือนกับในคอมพิวเตอร์มาก ลื่นไหลสะดวก ต่อไปก็ลอง OneDrive นะครับ ถ้าท่านมี OneDrive ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าเรา มีไฟล์อยู่ใน OneDrive เป็นไฟล์ Word ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word Excel หรือ PowerPoint หรือว่า PDF สามารถเปิดในเครื่องนี้ได้หมด แล้วก็สามารถแสดงผลแบบเต็มรูปแบบนะครับ อย่างเช่น จะลองเปิดในส่วนของ <coughs> ไฟล์ PowerPoint ก็ต้องใช้เวลาดาวน์โหลดนิดนึงนะครับ ครั้งแรกที่ดาวน์โหลดมามันจะช้านิดนึง ไม่นึงนะครับ ก็นานพอสมควร ถ้าหากว่าไฟล์ใหญ่ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ก็สามารถตั้งหรือทำงานในรูปแบบแนวนอนได้ เมื่อกดสไลด์โชว์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เต็มจอ แล้วก็สามารถ Pinch to Zoom ได้ กดสไลด์ ค่อนข้างสะดวก สำหรับในส่วนต่อไปก็ จะมาดูในส่วนของ Office ในส่วนของเมลนะครับ อีเมล Outlook ในส่วนของอีเมลก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ สามารถ ล็อกอินหลายอีเมลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Yahoo ของ <coughs> Hotmail หรือ Outlook ใช้ได้หมดนะครับ โดยจะมีการแยกอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อต้องการดูในส่วนของเมลไหนก็แค่กดเข้าไปดูนะครับ สำหรับในส่วนของ Store นะครับ สำหรับร้านค้าของ Microsoft ร้านค้าแอปในของ Microsoft ถือว่าแอปเยอะขึ้นมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ อย่างเช่นแอป Messenger Facebook ก็ถือว่าได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วหลังจากอัปเกรดเป็น Windows 10 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือ Messenger นะครับ ก็ถูกอัปเกรด ให้ทำงานได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังประสิทธิภาพไม่เหมือนกับค่ายอื่นนะครับ แต่ก็ถือว่า ทำงานได้อยู่ในระดับโอเค ถือว่าลื่นไหลมากๆ ในส่วนของ Line แอปที่คนไทยทุกคนน่าจะมีประจำอยู่ในมือถือทุกเครื่องนะครับ ในส่วนของแอปนี้ก็ถือว่าทำดีขึ้นมากนะครับ เมื่อเทียบกับ สมัยที่เป็น Windows 8.1 สามารถโพสต์ได้ สามารถดูโพสต์ได้แล้วนะครับ จากปกติที่ไม่สามารถดูโพสต์ได้ ลื่นไหลขึ้น เมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะ อัพ <coughs> ข้อมูลโหลดขึ้นมาเร็วขึ้น ในส่วนของ notification ต่างๆ โหลดเร็วขึ้น ในส่วนของ Instagram ก็ถือว่าได้รับการอัปเกรด มาแล้ว จากอันเดิมที่ทำอะไรแทบจะไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอัปโหลดวิดีโอ หรือการปรับแต่งรูปต่างๆนะครับ ก็ถือว่าทำไม่ได้เลยในส่วนของ ตัว Windows ตัวเก่า Windows 8 ตัวเก่า Windows Phone 8 นะครับ ถือว่าลื่นไหล ในส่วนนี้ก็จะเป็น แอปคล้ายๆกับในฝั่งของ iPhone นะครับ สามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น การทำงานถือว่ารวดเร็วแล้วก็ติดมือลื่นมือดีนะครับ <coughs> ก็จะมีแอปอ่านข่าวของ Microsoft ไม่ว่าจะเป็น News ก็ถูกอัปเกรด ให้สามารถเลือกหมวดหมู่ได้เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวเด่นข่าวบันเทิงในต่างประเทศ แล้วก็สามารถดูในแนวนอนได้นะครับ เมื่อเราตั้งอยู่ในแนวนอนจะ พบว่ามันจะมีลักษณะการแสดงผลที่เหมือนกับ แอปข่าวในคอมพิวเตอร์นะครับ เช่นเดียวกับ ในส่วนของแอปพยากรณ์อากาศนะครับ เมื่อแสดงผลในแนวนอนก็จะมี การแสดงผล แบบเดียวกับในคอมพิวเตอร์นะครับ <coughs> ทุกแอปที่เป็นแอป Universal Platform นะครับ ก็จะ สามารถแสดงผลในแนวนอนได้ในส่วนของ Microsoft App แล้วก็เมื่อแสดงผลในแนวนอนจะมีลักษณะการแสดงผลที่เหมือนกับในคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็หยุดขอ ให้ข้อมูลในเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมาอธิบายในส่วนของ แอปกล้องถ่ายรูปแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะครับ ว่า ประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ